เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มา oh I heard the rumor บอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know you know keep dancing all night long.
สีเหมือนสีชุดเซม อันนี้เหรอ น่ารักอะดิ คือหนูพูดจริงๆว่าหนูชอบชุดเซมมากสำหรับหนูหนูชอบมากๆเห็นชุดเซมซิงสิบเก้าครบทุกเพลงยังฮะ อ๋อ นี่ซิงสิบเก้าแล้วเหรอ อ๋อกินไฟซิงสิบแปดเห็นครบทุกเพลงไหมไม่เห็นค่ะ หนูไม่ได้เห็นนะ หนูได้เห็นแค่ Color Call อื่นวิ่งคือกับชุดพี่เอิญแต่ได้เห็นจากแบบ member กันเองอะลุ้นรูปตัวเองมากว่ารูปตัวเองจะออกมาเป็นยังไง แต่ทุกคนเห็นรูปที่เราลงกันไหมที่เป็นวิงคือตาหนูสี hazelnut ด้วยนะ หนูใช้คอนแทคเลนส์สี hazelnut นะคะอุ้ยอันนี้มันคือการ spoil ปะไม่แต่มันคือเนื้อเพลงอะนะหนูจะหลุดร้องเพลงหลายรอบมากทุกคนเพราะว่าเพลงมันติดหูหนูมาก มันติดอยู่ในหูหนูมากๆหนูแบบจะหลุดร้องเพลงหลายรอบมากๆมากๆมากๆตั้งชื่อแก๊งใหม่หน่อยค่ะที่เพิ่งไปกินข้าวมา ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีอ่ะ แต่ว่าชื่ออะไรกลุ่มคือไปเที่ยวกัน <laughs> คือสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแบบไวมากๆ คือไวมากๆจริงๆ แบบไม่ทันตั้งตัว แค่แบบก้มดูตารางงานแล้วไม่มีตารางชนก็คือไปเลย ตอนแรกแบบว่าที่ plan คือไปเร็วกว่านี้ด้วย แต่ว่าหนูแบบอยากเคลียร์งานมหาลัยก่อนไปก็เลยเลื่อนวัน มันเป็นทริปแบบ no plan no ทุกอย่างนั่นแล้วไปเลยนั่นแล้วไปเลย แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดแบบไปกินข้าวกันแต่ละรอบก็คือเป็นการแบบว่า โอเคไปแล้วก็ไปไปเที่ยวทะเลกันมาค่ะ ไป road trip หัวหินกันมาค่ะ คือเริ่มแรกจะไปต่างประเทศทุกคน แต่ว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นแล้วเงินไม่พอค่ะ ก็เลยจบที่ไปต่างจังหวัด อันนี้แทบเป็น บี เอ็น เค แล้วไม่ แต่เราก็เคยทาบทาม เราก็เคยทาบทามนีนี่ให้มาเป็น บี เอ็น เค นะ อืม ใครสนใจไปทาบทามนีนี่ต่อให้หนูไหม แต่ว่าไม่ได้แบบไปหัวหินไปนอนที่เดิมนะทุกคนคือ ตอนแรกจะนอนที่เดิมแต่มันไม่มีห้องที่นอนสี่คนอะคือพอมันไม่มีห้องที่นอนสี่คนได้ก็เราก็ตัด choice ทันทีเลย เพราะว่าอยากไปแล้วนอนด้วยกันสี่คนมันแอบเหงานิดนึงถ้าแบบไม่นอนสี่คน ก็เลยแบบเลือกนอนที่ที่มันแบบว่ามีสี่คน spoil ซีรีส์วันที่สามสิบเอ็ดหน่อย หนูไม่ได้เป็นคนทำค่ะ spoil ว่าหนูไม่ได้เป็นคนทำแต่สามสิบเอ็ดมีสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากดู ที่ไม่ใช่แค่ซิงเกิลเลือกตั้ง นี่ spoil แล้ว เอางี้ถ้าไม่มาก็พลาดอะ <laughs> ถ้าไม่มาก็ถือว่าพลาดเลยแต่จะมีไลฟ์ด้วยไหมไม่น่ามีนะคะ คิดว่าไม่น่ามีนะ แต่อย่าเชื่อหนูเลย แต่คิดว่าไม่น่ามี ไม่รู้หนูเดา ใครเป็นคนเสนอให้ลงสตรีมมิ่งก่อนลง เอ็ม วี น่าจะพี่ๆทีมงานนะคะ พี่ๆทีมงานเขาน่าจะเป็นคนคิดกันนะ ต้องแบบว่าต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วย ไม่มีพี่ๆทีมงานทุกคนก็ทุกอย่างจะไม่ลงตัวมากๆนะคะ ครั้งนี้ที่แบบไปถ่าย เอ็ม วี Color Con Wink อะก็คือแบบหนูประทับใจมากๆ เพราะว่าแบบพี่ๆทุกคนคือใส่ใจน้องๆมากแบบมากๆมากๆมากๆน้องๆแบบเสนออะไรหรือว่าแบบต้องการอะไรก็คือพี่ๆเขาก็ take แล้วก็แบบว่ารับมาหมดเลย คือเรียกได้ว่าแบบทำตามที่เราต้องการได้แบบอย่างมากอะทุกคน เราอยากได้อะไรพี่เขาก็ทำตามที่เราแบบ love อะอืม คือต้องต้องกราบเลย จริงๆนะ แบบพี่คะหนูขออันนี้ได้ไหมหนูขออันนี้ได้ไหมก็คือได้หมดเลย ได้หมดเลยในที่นี้คือได้ตามความเหมาะสมนะทุกคนไม่ได้แบบว่าอุ๊ยอะไรก็ได้ แต่ว่าแบบเพื่องานที่ดีขึ้นคือพี่เขาก็รับฟังเราแบบมากๆ อยากให้ปรับอะไรก็แบบว่าก็แบบว่าช่วยเหลือกันหมดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทีมงานน่ารักมากทำงานด้วยแล้วสนุกมาก สนุกจริงๆ โยนไอเดียอะไรไปก็แบบว่ามีพี่ๆที่คอยแบบว่าสนุกกลับมากับเราอะไรเงี้ยก็คือ love อะทำงานแบบสนุกทุกคน enjoy อยากให้ทุกคนรอดูนะคะ ก็ยังไม่อะไรมากแต่ว่ารอดูแล้วกันเนาะตอนประชุมเป็นแบบว่าช่วงนี้ปะคือหนูคือได้เข้าแค่แบบบางอันอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกก็เป็นแบบนั้นนะมันเป็นมาด้วยมันเป็นมาด้วยแบบเหตุและผลและสิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่แบบว่าพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยเออเต้นอยากให้ถึงวันเสาร์ไวๆหนูเหมือนกันหนูก็แบบแอบอยากดูเขาได้บอกป่าว่ามันจะมี เอ็ม วี เออหนูแอบอยากดู เอ็ม วี แล้วเพราะว่าหนูเองก็ไม่ได้เห็นนะคะแต่ก็มีเห็นแบบบางซีนจากที่ถ่ายมาคือรู้สึกว่าสวยมากแบบหน้าหนูสวยมาก <laughs> แต่ detail เต้นในเพลงคือวิงเยอะมากเยอะมาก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 ตอนถ่าย เอ็ม วี แต่งหน้ากันเองไหมเดี๋ยวค่อยมาเล่าแล้วกันไม่รู้เล่าได้ไหมเดี๋ยวรอเพลงปล่อยแล้วเดี๋ยวมาเล่าเห็นรูปแล้วหนูก็อยากเห็นเหมือนกันตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนถ่ายไม่ได้ไม่ได้แอบไปดูไม่ได้แบบว่าไปขอดูรูปมันมีบางอันที่หนูถ่ายแล้วหนูแบบเดินไปขอดูรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นแต่ว่าเซตตรงนี้ไม่ได้ขอดูก็จะไม่เห็นสวยนะหวานมากหนูชอบมากหนูบอกเลยว่าสิ่งนี้น่ารักหวานเป็นซิงเกิลที่บอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นซิงเกิลที่แต่ว่าเป็นชุดเซมที่หนูชอบที่สุดในประวัติการประวัติการจริงๆแบบอยากใส่ออกไปเดินเล่นข้างนอกรู้สึกว่าเป็นสไตล์ที่เราชอบมากๆแล้วก็น้องแพนเค้กก็ตั้งใจมากๆจริงๆอะไรเงี้ยเราชอบมากหนูชอบมากชอบมากชอบมากจริงๆอะปกติแบบไม่ค่อยถ่ายรูปเก็บไว้หรือว่าไม่ค่อยถ่ายรูปอะไรเป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแบบตัวเองเก็บไว้ทุกคนแต่ว่านี้มันน่ารักจนหนูแบบต้องถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้อะ คือใส่แล้วน่ารักจนแบบต้องเก็บต้องถ่ายรูปเก็บไว้เลย อืม คืออีกอันหนึ่งที่หนูชอบคือช่างญี่ปุ่นเซ็ตหน้ามาสวยมาก มันมีอยู่วันหนึ่งที่แบบหนูให้พี่ช่างญี่ปุ่นเซ็ตหน้ามาให้ สวยมาก แบบเขาเซ็ตหน้ามาแบบเป๊ะมาก ทุกคนเอางี้นะ คือหนูชอบอันนี้มาก ช่องนะคะจะมีทำต่อไหม น่าจะมีนะคะทุกคน แต่ว่ามาดูกันว่าจะเป็นรายการอะไร เป็นคอนเทนต์แบบไหนนะคะ รายการมาค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะ อยากอัปเดตเมคอัพใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆที่ได้มา หนูอะกลับมาจากญี่ปุ่น หนูได้อยู่บ้านแค่แบบวันเดียวสองวัน วันสองวันไม่เกินแล้วหนูก็ไปอยู่ห้องเพื่อนทำ thesis แล้วหนูก็ไปเที่ยวเลย <laughs> ทุกคนคือหนูอะไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านเลย แล้วหนูอะก็กลับมาอยู่บ้านวันนี้ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปห้องเพื่อนไปทำ thesis ใหม่ แล้วก็อยู่อยู่หอยาวๆทำงานช่วงนี้ให้เสร็จแล้วถึงจะได้กลับบ้าน กลับบ้านไม่กี่วันก็ไม่อยู่บ้านอีก ทุกคนคือช่วงนี้แบบไม่ได้อยู่บ้านเลยแอบเสียใจมากๆ เพราะว่าหนูอะติดว่ายน้ำมากแล้วไม่ได้ว่ายน้ำเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านงานแบบว่าบอกเลยว่าช่วงนี้คือช่วงที่ทรมานที่สุด คือวันนั้นหนูไปไปห้องเพื่อนใช่ปะแล้วก็ไปทำงานแล้วก็แม่แวะมารับเพราะว่าไปทำธุระกับแม่ใช่ปะคะไปทำธุระกับแม่แบบช่วงเวลาหนึ่งแล้วแม่แวะมารับแล้วแม่ก็บอกว่าโอ้โหสภาพแบบดูไม่ได้เลย สภาพดูแบบดูไม่ได้เลยจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้หนูก็เพิ่งกลับมาแต่แม่บอกว่าอุ้ยทำไมสภาพวันนี้มันดูแบบดูดีกว่าตอนกลับมาจากห้องเพื่อนหนูก็แบบแม่แม่ฟังนะ คือตอนนั้นน่ะกลับมาจากห้องเพื่อนอะจากการทำ thesis หน้าตามันก็ต้องไม่ไม่อิ่มความสุขอะแต่นี่แบบไปเที่ยวมาหน้าตามันต้องอิ่มความสุขอยู่แล้วปะคือถ้าหน้าตาไม่อิ่มความสุขจะไปทำไม จะไปให้ตัวเองไม่มีความสุขทำไม <laughs> คือตลกอะแม่คือหนูจะไปทำไมถ้าหนูไปแล้วหนูแบบไม่ happy ไม่มีความสุข แล้วก็กลับมาเจอชีวิตจริงต่อนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.